สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย เราจะพาไปชมการทำงานของรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไรมาให้รับชมบ้าง ตามมาชมนะครับ ตามมาครับ เจอกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ช่องรถไฟไทย RB 135 เสา 26 ต้น อากาศสบายสบาย มาเช็คงาน ลายปริ้นนะครับ เบอร์ 8 8 จุดนะครับ หัว ท้าย 3 จุด center 2 จุด 6 7 8 จุด ลายปริ้นนะครับ เสาสูงนะครับ 2 เมตร 3 เมตร ช่วงดินที่เห็นอยู่นี้ก็จะ ขุดตักนะครับขุดแล้วก็ตัด เบิร์ม กันดินสไลด์นะครับ เรายังมี 134 ต่อ ครับ ก็เริ่ม เคลียร์แล้วนะครับ เริ่มเคลียร์ อุปกรณ์เขาสูง ตอนนี้ก็ใช้แมคโคร ตัด ให้เหลือเท่า เสาที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ระดับรถไฟก็จะวิ่งไปตาม หัวเสานี่แหละ ดินส่วนที่เห็นอยู่บน ด้านบนโน้นแมคโครก็ แต่งเป็นเบอร์มานะครับ เรายังไม่ได้เข้าไป พื้นที่นะครับ รอ clearing เสร็จจาก 135 นะครับ เราก็จะไปลุยงาน 134 กันต่อ ครับ ส่วนข้อมูลมีเสากี่ต้น นะครับยัง นะครับ ยัง แบบยังไม่ออกนะครับ เราก็เก็บ ภาพแถวๆ RB 135 บ้านข่อยลำปางไว้ก่อน ครับ นี่แหละครับเร่งทำ จะเสร็จก่อนสงกรานต์ไม่น่าจะเสร็จ เสร็จไปแล้ว10 ต้นนะครับ เสร็จไปแล้ว10 ต้น พร้อมหัวปิ้นเสร็จหมดนะครับพร้อมวางคานวางอาร์เกเดอร์ ครับ ก่อนปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วก็เสร็จ ช่วงเลย เบอร์ 17 มาก็เป็นห้วย เป็นลำห้วยที่แมคโครกำลังขุดอยู่ นะครับ ช่วงนี้จะเป็นลำห้วย ก็อีก 16 ต้น เราก็เริ่มปีนี้เลยครับ ปี 2568 ครับคาดว่า 16 ต้นก็คาดว่าจะเสร็จ ภายในปีนี้นะครับ ก็เสร็จไปประมาณสัก 6 ต้นละ เพราะว่าเสาไม่สูงนะครับเสา 3 เมตร 4 เมตรประมาณนี้นะครับ ก็เก็บบันทึกภาพเป็นคลิปส่งให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ทุกวันนะครับทุกวันวันละ2คลิปแอดมินพยายามจะลงวันละ2คลิป เดี๋ยวเราจะไป RB152 ที่พะเยากันต่อ ครับ ถ้ามีโอกาสได้เช็คก็ประมาณสัก20 นาทีครับ ที่เบอร์ 7ครับที่เราปรับแบบเมื่อวานนี้ เบอร์ 6ก็ปริ้นเช็คไปแล้วนะครับ ก็เก็บ แล้วก็ส่งคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับ ท่านที่ชื่นชอบการสร้างทางรถไฟ สายเชียงรายนะครับ RB 134ครับ กำลังตัดเบิร์มกันอยู่ ใช้แมคโคร ตัดเป็นเบิร์มนะครับแล้วก็ชัดกรีด ครับเช็คแบ็คโฟ ครับ ที่เมื่อเช้านี้ก็2งานที่ สถานี อำเภองาวนะครับไป โอพาร์ท18มา ก็ได้เก็บภาพนะครับ ใช้เวลา 20-30 นาทีที่ไปทำงาน แล้วก็ตีมา พะเยา RB 152แล้วก็ตอนช่วงบ่ายๆแล้วก็ตีมา บ้านข่อย อำเภองาวลำปาง แล้วเราก็จะตีย้อนไป พะเยาอีก ครับ นะครับให้หลายปิ้นนะครับให้หลายปิ้น เก็บทุก การทำงานนะครับ ให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความสนุกสนานในการ ทำงาน แอดมินก็พยายาม ลงคลิป อัปเดตความคืบหน้า การสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ทุกวันนะครับมีทุกวันมีคลิปให้ชมทุกวัน ครับ วันไหนงานเยอะๆก็คลิปน้อยนะครับวันไหนที่งานน้อยๆเราก็มี เวลาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาสนับสนุน นะครับ 1,840 Subscribe นะครับพยายาม เสนอผลงานที่มีประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมได้ชม ทุกวันนะครับ ช่วงบรรยากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วันนี้นะครับไม่ค่อยร้อน สบายๆ นะครับ พายุ กรมอุตุบอกพายุ นะครับแต่วันที่25วันนี้นะครับ จะมีพายุครึ้มทั้งวันนะครับ RB 135บ้านข่อยลำปางเสา26ต้นนะครับเสร็จไปแล้ว10ต้น ส่วน RB 136กำลังวางคานกันอยู่ ครับเมื่อกี้ผ่านมากำลังวางคานกันอยู่ ส่วน135เขาเร่งที่จะวางคาน นะครับ เสร็จแล้วนะครับดึงตลับเมตรก็เสร็จแล้วเราไปเจอกันที่พะเยากันต่อนะครับท่านผู้ชมตามมาครับ มาต่องานที่2กันเลยนะครับ RB 135 6นะครับลายปริ้น นะครับ ให้ ลายปริ้นนะครับลายปริ้นเหมือนเบอร์ ที่8นะครับ ต้นนี้เราก็มา เช็คไปเมื่อวานเนี่ย RB 135บ้านข่อยลำปางนะครับ 1 2 3 4 5ได้6ต้น7ต้นทั้งเบอร์8เมื่อกี้นะครับ7ต้น ครับก็ไล่ ตั้งแต่เบอร์1ขึ้นมานะครับเบอร์1ถึงเบอร์6เสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือหัวปริ้น ให้ลายปริ้นกันอยู่ที่เบอร์6งานที่2นะครับ งานที่2ก่อนที่เราจะไปพะเยากันต่อ อากาศสบายครับเย็นสบายสบาย ที่เบอร์8นะครับ เสร็จไปแล้วนะครับเบอร์8เรามาต่อกันเบอร์6ช่องรถไฟไทยนะครับภูมิใจนำเสนอการก่อสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ระยะเวลา 5 ปีครับ สิ้นสุดกันที่ ปี 71 71นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามา คอมเมนต์เข้ามา เพิ่มยอดวิว ยอด Subscribe ให้กับแอดมินนะครับ แอดมินพยายาม อัปเดต การสร้าง ทางรถไฟสายเหนือ สายเชียงรายนะครับ ข่าวสาร อัปเดตกันทุกวันนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เรามาให้ลายปริ้นนะครับลายปริ้นก่อนที่จะ รอหัวปริ้นแล้วก็ วาง girder หรือวางคานนะครับ เบอร์1 2 3 4 5เสร็จหมดแล้วนะครับ เบอร์6ต่อแล้วก็เบอร์8เมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็เตรียมเทนะครับ เข้าแบบแล้วก็เท เดี๋ยวเราก็มา เช็คแบบที ใช้เวลาสัก 20 นาทีนะครับ 2ต้นก็ 40 นาที ตัดเป็นคลิปสัก 10 นาทีนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ครับบรรยากาศสบายๆก็ พยายาม เก็บภาพการก่อสร้างทางรถไฟ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ลงวันละ2คลิป เพื่ออัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นี่ครับเสา 26 ต้นนะครับ RB 135บ้านข่อยลำปาง ก่อนจะเข้าหน้าฝนนะครับ ก็ เร่งกันน่าดูนะครับ อีก 16 ต้นนะครับที่เหลืออยู่ หลังปีใหม่ก็ เร่งมาทำ 16 ต้นที่เหลือ เสร็จจาก135แล้วก็ตอน134นะครับ RB 134 ที่ แมคโครกำลังแต่งเบิร์มตัดเบิร์มอยู่ครับกำลัง ตัดเบิร์มเพื่อให้ลงมา เท่ากับ เสานี่แหละนะครับ รถไฟจะต้องไประดับ หัวเสาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาลูกนี้ก็จะต้องตัดลงมาให้เท่ากับหัวเสา นะครับประมาณนี้ ครับ อีกพ.ศ. 71ก็จะเห็นความเจริญเห็นรถไฟ เข้ามา วิ่ง ในเขตเชียงรายเชียงของ ครับ เราเป็นผู้บุกเบิกแล้วก็เก็บคลิป บันทึกภาพเอาไว้ เป็นประวัติศาสตร์ของการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับอนาคต เป็นคลิปประวัติศาสตร์แน่นอน ใช้เวลา 20 นาทีเดี๋ยวเราจะไปพะเยาต่อนะครับไปเจอกันที่พะเยานะครับตามมาครับ
ระยะได้ไล่ซ้ายมือ3 มิล